สวัสดีครับ อาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนมาแล้วครับ มาฟังคำทำนายราศีกุมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม กันนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีดวงดาวย้ายมากที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องตั้งใจฟังนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าอาจารย์เกรทเทวา จบจากมหาลัยมหิดลนะครับ แต่ด้วยความชอบเนี่ย passion อยู่ในโหราศาสตร์นะครับ ก็เลยได้ไปเรียนกับสถาบันพยากรศาสตร์นะครับ แล้วก็ดูดวงมามากกว่า เจ็ด ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถให้คำปรึกษาคำทำนายได้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นมืออาชีพที่มีลูกค้ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ความไว้วางใจ แล้วก็มีดูดวงกันมาต่อต่อเนื่องกันเป็นหลายๆปีเลยนะครับ เพราะนั้นก็อารมณ์เหมือนเพื่อนดูดวงให้กันครับ ฟังสบายๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีแนวทางการแก้ไขด้วยนะครับ ว่าถ้าเห็นว่าดวงเนี้ยควรแก้ยังไงก็จะบอกได้เลยนะครับ แล้วก่อนที่จะออกคำทำนายไปนะครับ จะใช้ทั้งหลักโหราศาสตร์ ศิลปศาสตร์ มิติศาสตร์ และประสบการณ์ต่างๆนะครับ กลั่นกรองมาเป็นคำทำนายที่เชื่อถือได้นะครับ และมีเหตุผลนะครับ สามารถใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการชีวิตเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านเองนะครับ และคนที่ท่านรักก็คือแชร์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าดวงดาวที่ทำนายเนี่ยเป็นดาวจรของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ แต่ทุกคนทุกท่านเนี่ยต้องมีดาวในพื้นดวงตั้งรับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แม่นยำจริงๆเนี่ยควรจะดูดาวพื้นดวงด้วยและดาวจรด้วย เช่น ถ้าดาวพื้นดวงดี ยามจรมาดีก็จะดีมาก หรือจรมาไม่ดีก็ไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าดาวพื้นดวงตั้งรับไม่ดี ดาวเกิดไม่เด่นเท่าไหร่ เวลาดาวดีมาก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนคนทั่วไปนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากรู้ว่าดาวพื้นดวง ดาวตอนเราเกิดเป็นอะไรยังไง ติดต่อได้ครับ ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ ก็ติดต่อจองคิวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ใหม่หรือเบอร์เก่าหรือแอดไลน์มาได้นะครับนะแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าท่านใดฟังถึงตอนท้ายคลิปนะครับ รับรองครับจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆให้ครับนะแต่ต้องฟังให้ถึงตอนท้ายนะครับ แล้วจะบอกว่าคืออะไรนะครับ อืม และที่สำคัญนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ หรือคอมเมนต์อะไรมาได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แสดงได้เลยครับ ยินดีรับฟังทุกข้อความนะครับ เมื่อชาวราศีกุมพร้อมแล้ว ก็ไปฟังกันเลย นี่ครับ ดวงดาวเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ของชาวราศีกุม หรือเมื่อผูกดวงแล้วตกลัคนากุมนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่า ชาวราศีกุมนะ ที่ต้องบอกก่อนเลยนะ ก็คือ จะเป็นเรื่องของดาวการเงินนะครับ ดาวการเงินของชาวราศีกุมคือดาวพฤหัสครับ ดาวพฤหัสจะโคจรอยู่ในเรือนวินาศนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมครับ หลัง สิบเจ็ด มีนาไปแล้วนะ อยู่วินาศด้วย ได้ตำแหน่งเป็นนิจด้วยนะครับ โอ้โห แปลว่ามีรายจ่ายเยอะเลยนะครับเนี่ย นะ แถมยังประกบด้วยดาวอังคารกับดาวเสาร์อีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องฝากไว้เลยนะครับ หลัง สิบเจ็ด มีนานี่ต้องเริ่ม save ตัวเองแล้วนะครับ save ตัวเองไม่พอครับ save เงินในกระเป๋าด้วยครับ จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังในการจับจ่ายใช้สอยเงินทองต่างๆนะครับ ไม่งั้นจะมีเหตุให้จ่าย หรือบางท่านก็จะมีเหตุให้เขาเรียกว่าอะไรครับกระเป๋าตังหาย
หรือเบอร์ศูนย์หกสอง หกสองสี่หกสองสี่สองนะครับ
เงินหายอะไรพวกนี้
ตามด้วยเบอร์บัญชีนะครับ
ได้หมดเลยนะครับ
และช่วงสุดท้ายแล้วครับอาจารย์เกตุวามีของจะแจกครับ
เพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ พยายามตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าก่อนออกจากรถก่อนจะไปที่ไหนนะครับ
นี่ยินดีด้วยเลยท่านใดฟังถึงตรงนี้นะครับ
เพราะเป็นจุดจังหวะที่
ทำตามกติกานิดเดียวก็คือกดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์
จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นได้เยอะมากและยาวนานหลายเดือนอยู่นะครับ
กดติดตามกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะ
นะอันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับ
แล้วก็
นะ แล้วดาวพฤหัส
เราจะส่ง
แล้วเสร็จแล้วดาวอังคารครับดาวอังคารนี่เป็นตัวแทนของดาวการงานด้วยก็ว่าได้นะครับ
สีผึ้งเมตตามหานิยมให้อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ครับ เขาได้มาได้อย่างไร
ดาวอังคารยกมาเนี่ยในวันที่ยี่สิบสองมีนาครับ
ก็อาจารย์เกรทเป็นลูกศิษย์อาจารย์ลักษณ์โดยตรงไงครับ เป็นหนึ่งในหกสิบอรหันต์
นั่นก็แปลว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนาเป็นต้นไปนะ
โลกด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ของดีนะครับเพราะว่ามงคลทานแล้วบอกได้เลย
งาน อยู่ในเรือนวินาศนะครับ และตำแหน่งเป็นมหาอุด
ใครได้ไปนะแฟนรักเจรจาทางปากก่อนนะแล้วพูดนะครับ
โอ้โหแปลว่างานเยอะมากนะครับ
เมตตามหานิยมแฟนรักแฟนหลงเจรจา
งานเยอะไม่พอครับงานแก้ปัญหาล้วนๆเลยครับ
การงานการพันล้านได้หมด
งานเหนื่อยครับ
นะครับ
ร่วมกับดาวเสาร์คู่ศัตรูครับ
อะไรก็ดีเพราะโลกเรามันมีสิ่งดีแค่นี้เองติดต่อสิ่งได้ถูกไหม
อาจจะมีคนหมั่นไส้อิจฉาริษยาติดขัดคุกคัก
แค่เรามีตัวช่วย
ไม่ได้เป็นไปได้ดังใจ
ทาที่ปากแล้วพูดโอ้โหรับรองเฮงเมื่อวาน
ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านได้ครับ เดี๋ยวมันก็ย้ายออกนะครับ
เจรจาต่อรองเจรจาหนี้สินหนักกลายเป็นเบาอะไรพวกนี้
ติดตามกันให้ดีแล้วก็จะบอกกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกให้รู้ล่วงหน้าเลยเว้ย
ได้หมดเลยนะครับ กลัวด้วย
ทำใจเรื่องเรื่องงานนะครับ
ยอดนะครับ
งานจะหนัก
แค่ลงชื่อนามสกุลคอมเมนต์
ปัญหาจะเยอะนี่ แต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวเราเป็นดาวราหูไงพลิกแพง
ก็ที่อยู่ แล้วรวบรวมแล้วส่งให้เลย
ซิกแซกแก้ปัญหาเก่งไวพริบดีแหมเอาตัวรอดได้เห็นไหมครับ
ก็ ได้ของดีของได้ฟรีๆเลย ของฟรีก็มีที่นี่ที่
นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะ
นะ
ห่างเหิน
ติดตามกันนะครับโอ้มีของแจกเหมือนกันนะแต่ถ้าท่านใครที่ฟังไม่ถึงนะครับ
ออกไปไม่ได้ ดูแลเราดีเหมือนที่ผ่านมาเหมือนต้นปีก็ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวท่านก็จะกลับมานะใจเย็นๆนะครับฝากไว้ด้วยนะ
อยากจะฟังแค่ช่วงสั้นๆถ้าฟังสั้นๆก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่ถึง แต่ถ้าใครฟังถึงนี้ก็ได้แน่นอนนะครับ
อันนี้ค่อนข้างจะ เด่นชัดนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
แต่สิ่งหนึ่งที่
ชาวราศีมีนมีเกณฑ์จะรวยครับยินดีด้วยครับ
ค่อนข้างเห็นแล้ว โดดเด่น ก็คือ ดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของ ภพปัตตนิครับอ่า ปัตตนิไปอยู่ใน เรือน กุดุมภะครับ นี่ก็คือพูดง่ายคู่ให้โชคครับ อืมคู่พารวยนี่ว่าไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาครับ สิบสี่ มีนาไปแล้วนะครับผม ใครมีคู่ก็อ้อนให้ดีๆนะ หรือทำธุรกิจร่วมกันก็ลุยเลยนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ควรจะเชื่อฟังคู่ครับ อ่า คู่เขาอาจจะมีอะไรดีให้เราครับ ทำให้เราแบบมีรายได้เพิ่มขึ้นนะ ก็ฟังเขาไปก่อนนะครับ ดูแล้วคู่พารวยนะ บวกกับตัวเราคือดาวพุธ ดาวพุธมาวันที่เท่าไหร่ครับ มาวันที่ สิบสาม มีนาครับ อ่า แปลว่าการเจรจาเราครับจะราบรื่น อ่า พุธเป็นเทวีโชคก็แปลว่ามาให้โชคที่ตัวเรา ก็อาจจะต้องพูดต้องเจรจาเยอะๆ เจรจากับแฟนก็ได้ ขอแฟนหรือเจรจากับธุรกิจติดต่ออะไรต่างๆนะ บอกได้เลยว่าจะได้ผลดีตามมานะครับ นอกจากดาวพุธเป็นเทวีโชคแล้วนะครับ ส่งผลดีแล้วนะ ยังมีดาวศุกร์เป็นสามครับ แล้วศุกร์มาเมื่อไหร่ มาวันที่หนึ่งมีนาคมครับ หนึ่งมีนาสองห้าหกสามครับ ศุกร์สามนี้จักเจริญยิ่งยศนา เกิดตระกูลต่ำต้อย ยกให้เสมอพงพันธุ์ผู้ดีเห็นไหมครับ แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางพบปะเจรจามีเมตตามหานิยม พูดแล้วคนก็เชื่อ พูดแล้วคนก็เซเยสเซ็นสัญญากับเรานะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเป็นเกณฑ์ที่ควรจะเดินทางติดต่อพบปะนะครับ แล้วมันจะได้เงินได้ทองตามมานะ หรือไม่ก็ไปกับคู่ หรือไม่ก็มีคู่ไปมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีๆนะ และตอนนี้ก็ต้องบอกนะว่าดาวประจำตัวเราคือดาวราหูยังไม่ย้ายนะครับ ยังอยู่ในภพปุตตะ แต่ปุตตะก็ยกมาทับตนุนะ เรียกตนุปุตตะ ปุตตะตนุ หมายถึงว่าคุณจะมีโปรเจกต์โครงการอะไรไม่รู้เข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ช่วงนี้นะ แต่ที่บอกส่วนใหญ่งานแก้ปัญหางานเหนื่อย ก็ทำไปเถอะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นรูปผลเงินทอง อาจจะได้เป็นในเรื่องของประสบการณ์ เก็บงำความรู้ไว้ก่อน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอดาวยกกลับมาเดี๋ยวก็จะได้อีกครับ ไม่นานครับ ติดตามกันแล้วจะบอกอีกทีนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเห็นเลยใช่ไหมครับว่า เฮ้ย เป็นดวงที่เหนื่อยหน่อยนะ สู้หน่อยนะ เจรจาหน่อยนะ เดินทางหน่อยนะ เชื่อแฟนหน่อยนะ สบาย เห็นไหมครับ อืม ต่อมาครับ เรื่องโชคลาภครับ โชคลาภเป็นดาวพฤหัส ดาวพฤหัสยกเข้าสู่เรือนวินาศนะครับ ก็แปลว่าถ้าจะเล่นเนี่ย มันต้องไปเล่นไกลๆครับ อย่าไปเล่นใกล้บ้าน ใกล้ที่เราอยู่ ใกล้ที่ทำงานอะไรอย่างนี้ ต้องไปเล่นไกลๆเลย หรือสอง ให้แฟนซื้อสิครับ ดาวแฟนอยู่เรือนการเงินก็ต้องให้แฟนเป็นคนซื้อให้ อ่า ให้แฟนเป็นคนซื้อ เป็นคนพาโชคมานะ อันนี้จะดีมากนะครับ ถึงจะมีโอกาสถูกนะ ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ย ถ้าที่ผมดูนะก็จะเป็นเลขหก เลขหนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับ ถึงจะมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคได้นะครับ ตรงจุดนี้นะ แต่ถ้าเลือกได้นะ ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าโชคลาภเป็นวินาศเนี่ย ไม่ซื้อจะดีสักกว่านะครับ ก็ฝากด้วยสำหรับชาวราศีกุมนะครับ เนาะ อย่าลืมนะครับ ช่วงท้ายรายการนี้เรามีอะไรดีๆมอบให้นะครับ ฟังต่อนะ ต่อมาครับอาจารย์เกรทเทวาก็รับออกงานอีเวนต์ด้วยครับ งานเปิดตัวสินค้าครับ งานเรียกลูกค้าต่างๆนะ เพราะการดูดวงนี่เชื่อเหอะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากมาฟังเห็นไหมเราก็จะได้อานิสงส์ได้ ลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราเยอะๆนะครับ ตรงนี้ ส่วนเบอร์โทรครับ เห็นไหมครับ ผมก็มีเลขสวยๆทุกเบอร์เลยเห็นไหมครับ ศูนย์หกสอง หกสองสี่ หกสองสี่สองนะครับ นี่เลขมันสวยถ้าไม่ได้เรียนวิชาโหราศาสตร์จะมีไหม และผมรู้แล้วผมบอกทุกท่านได้ไหม ได้สิครับ ก็เข้ามาเลยครับ เข้ามาติดต่อมาเลยนะ อยากให้ออกแบบเบอร์โทร ออกแบบลายเซ็น แล้วก็ดูดวงอะไรอย่างนี้นะ ได้หมดเลยนะ วางแผนชีวิต เอ้ย คุณนี้ใช่ไหม เราจะแก้ปัญหาการเงินยังไง จะ ทำยังไงดี ควรประกอบอาชีพอะไร ควรมีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวดีนี่ บอกให้หมดนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ บอกให้หมดทุกอย่างเลยโห แล้วไปหาได้อีกเป็นหมื่นเป็นแสนนะ เชื่อเหอะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะมีลูกค้าดูดวงมาเจ็ดปีดูตลอดมีครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ จองคิว แล้วก็ทักมาด้วยนะครับ บางคนแอดมาไม่ได้ทักเราก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่ว่าแอดแล้วจะรู้เลย ไม่ใช่นะ ทักมาเลยว่าติดสวัสดีค่ะ สนใจดูดวงครับ สนใจดูดวงค่ะ อะไรได้หมดเลยครับ ยินดีครับ แล้วจะจองคิวกัน นะครับ อ่า และช่วงสุดท้ายแล้วครับ อาจารย์เกตเทวาก็มี Facebook นะครับ ก็พิมพ์คำว่า อาจารย์เกตเทวาใน Facebook ได้เลยครับ ก็จะชื่นขึ้นนะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามอะไรพวกนี้นะครับ และถ้าอยากดูดวงฟรีมีเลยครับ วันศุกร์ครับ เข้าไปเลยครับ ตอนค่ำๆนะครับ ไปใส่วันไปใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไว้ก่อนครับ เราจะดูดวงให้นะครับ แต่อันนี้ต้องบอกนะ ต้องรอเวลาแล้วก็คนเห็นเยอะ แต่ถ้าอยากเป็นส่วนตัวไม่อยากให้ใครเห็นเยอะ อยากดูคนเดียวดูนานๆเลย จองคิวครับ ศูนย์หกสอง หกสองสี่ หกสองสี่สอง ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ และช่วงสุดท้ายครับ อาจารย์เกตเทวา มีของดีมาแจกนั่นคือสีพึ่งเมตตามหานิยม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 นะครับ ก็หมายความว่าจะแจกให้ฟรีเลยนะครับ ถ้าท่านใดฟังคลิปแล้วคอมเมนต์แล้วกดแชร์นะครับ นะ ได้หมดเลยนะครับ อ่า และที่สำคัญก็คือว่าบอกชื่อนามสกุลวันแล้วก็ที่อยู่ไว้นะครับ ผมจะจัดส่งให้ฟรีเลยในคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ ของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะ หรือลักษณ์ราชสีห์เพราะทำไมได้มาก็เป็นอาจารย์ของผมเองผมเป็นสายตรงของผม ผมก็ได้และชนวนมวลสารที่สุดยอด เจรจาการเงินการงานความรักสำเร็จหมดเลยนะครับ เพราะผมก็ไปอยู่ในพิธีกวนมวลสารมาด้วยนะ เห็นแล้วว่ามันขลังศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ นะ ก็อยากจะมอบให้นะ ขอให้ฟังถึงตรงนี้ แล้วก็ลงชื่อไว้บอกที่อยู่ไว้นะครับ ก็จะได้นะครับ นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะ รายจ่ายเยอะนะครับ ทำรายเซฟด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ